วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวอะไรเนี่ยโหวันนี้ดูแบบอลังการมากเราจะมาเชฟรีวิวแมนไม่ใช่อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวไอ้นี่ กินอะไรก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรกุ๊กกระตากาโตกะนะไม่ใช่มันคือบะหมี่เผ็ดเกาหลีจริงๆชื่อมันคืออะไรไม่รู้แต่เขาเรียกกันมาอย่างนี้นะฮะเราก็เรียกตามเขาช่อง Around The Dale ทางอย่างนี้ป่ะเนี่ยเขาท้ามาให้เรากินเนี่ย บะหมี่เกาหลีของเขากิน2ซองกินไม่หมดโดนแป้งปะหน้าด้วยภายใน8นาที แต่ของเรา2ซองระดับซุปเปอร์ฮีโร่รีวิวของเล่นอย่างพี่รีวิวมาแล้วมันน้อยไป มันต้อง3ซอง เรากินกัน3ซองเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้ด้วยให้ดูปริมาณ โอ้เส้นมันแข็งมาหมดแล้วเดี๋ยวให้ดู ดูดินี่เห็นไหมเห็นไหม3 ซองจริงๆ
หงาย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 กว่านี้หงายกว่านี้
นี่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 
เออ
แต่ว่าในร่างนี้มันอาจจะกินไม่ถนัดเดี๋ยวขออนุญาตเป็นร่างที่มันดูดีกว่านี้นะแปลงร่าง เป็นร่างนี้ก็กินถนัดหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราต้อง เทเครื่องปรุงให้ดู นี่3อันจริงๆนะจ๊ะไม่ได้โม้นะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะจ๊ะ ระดับ
ทีโทษที
รีวิวแมนแล้วจะกิน2ห่อเหมือนคนธรรมดาได้ยังไง และไก่แค่8นาที
นี่ครับนี่ตอนนี้เราจะเริ่มจับเวลา5 4 3 2
ตามมากอย่าไม่ต้องกลัวรีวิวแมนมีวิชาลับอย่างที่รู้ว่ารีวิวแมนแปลงกายเป็นใครก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะโชว์วิชาลับ แปลงร่างเป็นพี่หนึ่งเหรอ มาแล้วแปลงเป็นพี่หนึ่ง <laughs> กินต่อ
โอ้ยโอ้ยเด็ดเด็ดเด็ดมาก ซีดเลยซีดเลย ต่ออีกต่ออีกไม่ยั้งซูดซูดอีกซูดอีกซูด ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดซูดซูดซูดไม่เผ็ดไม่มีความเผ็ดเลยสักนิดเป็นร่างที่หนึ่งแล้วชิวๆมากนะฮะ
เอาพี่ปอมใส่เลยพี่ปอมใส่เลย
ใจเย็นใจเย็น เริ่มซีดนิดหนึ่งละซูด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 
โอ้โหร่างนี้เริ่มไม่ไหวแล้วมั้งขอเปลี่ยนร่างใหม่นะครับเปลี่ยนร่างเป็นพี่ชัย มาแล้วร่างพี่ชัย
ซูดต่อซูด ร่างนี้นี่ฟิตจัดนะฮะโอ้โห นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งรู้สึกเริ่มรู้สึกโอ้โหร่างนี้ ไปไปต่อไปต่อชิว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 โอ้ยเป็นไงเป็นไงครึ่งหม้อแล้ว ชิวชิวมากแค่นี้ชิวชิวโอ้ยนี่รีวิวแมนกินคนเดียวนะเนี่ยแค่เปลี่ยนร่างนะเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนคนเลยนะเนี่ย เริ่มรู้สึกนิดหนึ่ง แต่ยังไหวแต่ยังไหวแต่ยังไหว
ใส่จะถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนร่างใหม่แล้วนะร่างนี้เริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วเปลี่ยนร่างเป็นน้องนิวคนเดิมมาแล้วน้องนิวคนเดิมนะฮะ สู้ต่อด้วยความ กระซวกให้ ร่างนี้นี่ฟิตน่าดูโอ้โห
โอ้ยเอ้ยมาแล้ว3 ซองสิวสิว สุดเลยสุด สุดโอ้ยเปิดปากเปิดจมูกมาแล้วซีดซีดซีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร่างน้องนิวรู้สึกว่ามันจะเริ่มเอียนแล้วน้องนิวตอนนี้ พี่ริวแมนคิดว่าจะต้องเสกอะไรเพิ่มเติมสักหน่อยนะเนี่ยนะอ๋อวิชาเสกคาถาหมูชาชูงัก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  หมูชาชูมาแววก็ลดความเลี่ยนนิดนึงนะฮะ
ใส่เข้าไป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  มา
เอานี่เรากินสบายแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนร่างอีกทีนึงดีกว่าเปลี่ยนร่างเป็นรีวิวแมน มาแวว เยอะครับทีมงานครับ
กี่นาทีแล้วกี่นาที โอ้ยยังไม่5 นาทีเลยครับ
โอ้ยังไม่5 นาทีเลย ชิวมากครับบอกแล้ว
จริงๆนี่หมดไป2ห่อนะนี่ห่อสุดท้ายนะห่อแถมห่อแถม
รีวิวแมนนี่ เปลี่ยนร่างดีกว่าเปลี่ยนร่างเป็นพี่หนึ่งเปลี่ยนร่างเป็นพี่หนึ่งกลับมาแล้วมาสู้ต่อ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะ เอาคำนี้เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ซูดไม่ซูด ไหวเอาซูด เดี๋ยวนิดนึงขอเพิ่มเติมมีไข่อยู่ข้างหน้านะใส่ไข่ซะหน่อยดีกว่านะนะเอาไม่เอาก็ไม่เอาเปลี่ยนใจไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา มา <laughs> หมู เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนร่างอีกทีหนึ่งเปลี่ยนร่างเป็น น้องนิว น้องนิวคนเดิม โอ้ยคราวนี้จะปิดแล้วจะปิดแล้ว
มาด้วยความไวตอนนี้เหลือกี่นาทีครับ กี่นาทีครับ5 นาทีกว่าแล้วครับโอ้เหลือตั้ง3 นาทีโอ้ยสิวๆมาก สุดสุดเลยสุดสุดสุดไม่เผ็ดอ๋อไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมาไม่เอาก็ไม่เอาสุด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  สุดต่อสุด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  จะหมดเวลาแล้วเร็วสุดสุด
เอาเปลี่ยนร่างเป็นพี่ชัย พี่ชัยมาแล้ว เอาเปลี่ยนร่างคืนมันรีวิวแมนดีกว่าครับเปลี่ยนร่าง รีวิวแมนมาแล้วเราจะปิดท้ายตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วครับ
เหลือ1 นาทีครับ
โอ้ย1 นาที หมดแล้ว เวลาทำนะครับทีมงาน
เหลืออีกตั้ง29 วินาที
โอ้โห กระจอกมากเลยสำหรับรีวิวแมนนะฮะเสร็จไปแล้วกับการกินบะหมี่เผ็ดเกาหลี3ห่อเป็นไง โอ้โห ทำเวลาไป7 นาทีกว่าด้วยซ้ำกฎกติกาเขาบอกว่าต้องให้ขอให้ท้าต่อนะฮะขอท้าต่อ2ช่องช่องแรกคือทีโซนทีวีน้องโตนะฮะ ไปกินซะพี่ให้2ห่อก็ได้หรือ3ห่อก็แล้วแต่ประสงค์เลยนะฮะก็8 นาทีเหมือนกันถ้า8 นาทีกินไม่หมดแล้วก็ต้องโดนลงโทษนะถึงการทาแป้งและช่องที่2นะฮะคุณไบแห่งช่องโพนี่ทีเอชชอบกินมาม่ารสเผ็ดในสไตล์ของคุณทั้ง2ช่องเลยทำออกมาในสไตล์ของคุณเองมาโชว์ให้เราเห็นซิว่า8 นาทีนี่คุณทำได้ไหมทำได้ไหมเดี๋ยวเราจะแยกร่างโชว์มาให้โชว์ร่างต่างๆที่มาโชว์กินในวันนี้นะว้าวแยกร่างเฮ้ย เป็นไงเราร่างแยกของพี่ริวแมน
เอาเนี่ย
เอาอะไรทำอะไรทำอะไร
ไม่ไหวแล้ว
เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วร่างแยก
รู้แล้วเอากล้วยมาทำอะไร
เราไม่ได้ผิดกฎใช่ไหม
แต่เราโกงนะ
เฮ้ย
พี่ว่าเราโกงนะ
เราโกงเหรอโกงแล้วต้องทำไงดี
นี่ไง
ลงโทษ เดี๋ยวเราต้องโดนทุกคนไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยว แป้งไม่ออก ไหนแล้วนี่
คนอื่นด้วย
นี่ไงเล่าโอ้ย ไอ้นี่ด้วยโอ้ย
กินกล้วยเลย
เราซื่อสัตย์พอ
เฮ้ย มันน้อยไป
โอ้โห
โอ้ย หัวกู
เอาเป็นว่าเรายอมรับว่าเราโกงนะ
จริงๆเราไม่ได้แยกร่าง <laughs> ก็เราก็ต้องลงโทษตามกฎที่เราโกงเขา
ครับ
นะอ่ะที่เหลือ2ช่องจะทำสไตล์ไหนอะไรก็ได้แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าคุณโกงคุณก็ต้องโดนลงโทษแบบพวกเรานะสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนถ้าถูกใจอย่าลืม Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็ต้องขอบคุณแม่ฝนจากช่อง Around The Dale ที่ท้าให้เราทำอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องลากันไปก่อนแล้วครับทุกคนอ่ะสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
โอ้ยตายยิ่งแก่ๆอยู่
ใส่เข้าไป มาเอานี่เรากินสบายแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนร่างอีกทีนึงดีกว่าเปลี่ยนร่างเป็นรีวิวแมน
ไอ้แต่เด็กหมูเองนะ โอ้ โอเค 5 4 3 2